พ่อแดงแม่สมหมายเออพ่อแสวงแม่สนิทแม่สุ พิตรากดีตลอดแม่รุ่นเออแม่น้ำวงศกรพร้อมลูกหลานญาติมิตรพากันแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาจุดถูกขอขมาโทษคลังพ่อแม่มีชีวิตลูกหลานบางท่านบางคน เออได้ล่วงเกินหมู่เจ้าด้วยการคว่ำเบากระโชกโหกหักใส่หรือบ่ได้เจตนาหรือเจตนาก็ดีจำได้ก็ดีจำบ่ได้ก็ดีต่อหน้ารับหลังก็ดีเด้อ เออคุณพระยินคุณแม่ไงคำพูดเอ้ยมื้อนี้เออยกอโหสิกรรมที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรต่อลูกต่อหลานผู้คล้องมุ่นคล้องมาไก่เจริญก้าวหน้าจะเก็บจะป่วยจะไข่อยู่ดีมีสุขลำรำรวย ที่แน่ๆมื้อนี้แจกเขาฉลองกระดูกให้แล้วให้มารับเอากุศลผลบุญน้ำมูลูกมูหลานมาแสดงความยินดีในทรัพย์สินสมบัติที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ฝากไว้ลูกหลานแจกแบ่งแท่นแล้วมาแล้วแต่คำว่าปลำบุญแห่งนี้เพราะท่านได้แก่พระภูมิเจ้าที่ผู้เพิ่นรักษาบ้านหลังนี้ละเออจงเปิดประตูอนุญาตดวงจิตวิญญาณบ้านเลขที่สองหานี่ละเออเปิดประตูอนุญาตดวงวิญญาณคุณพ่อหนูคุณแม่คำโพดดาวเทสงจงขมารับเอากุศลผลบุญ น้ำมูลูกหลานทุกท่านทุกคนอย่างสะดวกสบายสาเด้อมง มง มง
เอา บัดนี้ก็ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายเนาะโยมพ่อโยมแม่เกิดเช่นดวงจิตวิญญาณ มณิกาดูเหมือนบาเทศแต่เศร้าแน่กระจกตะเวนแน่ได้เป็นธรรมดาหลังจากนี้พระเดชพระคุณพระอาจารย์พระครูพระเจริญเจริญพระพุทธมนต์ เป็นอันว่ากสิจบวาระพิธีทางศาสนาจากนั้นก็สิเป็นหน้าที่ของพ่อแม่พี่น้องเฮาสิเลี้ยงเจียเพียมามกันเนาะ อาคณะนิกาถือว่าเป็นเวลาที่ได้เชิญดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อหนูของคุณแม่อย่างก่อนหลัง แม่คำ คำพุทธเนาะ มณีกาลูกเต้าเหล่าหลานในพร้อมพบเมี่ยงนากันได้มาจุดธูปจุดเทียนสมมาคารวะดวงจิตวิญญาณพ่อกับแม่ ผู้เพิ่นให้อุปการะคุณมาก่อนถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลลูกเต้าอยู่ครบหน้าพร้อมตาสมัครสมานสามัคคีกัน แม่เอ้ยพ่อเอ้ยมานี่ลูกเต้าเฮ็ดผิดพลาดแนวใดผิดพลาดเฮ็ดบ่แม่นแลนบ่งามแนวใดก็อโหสิกรรมให้ลูกให้เต้าทุกคนเด้อ เออจุดธูปจุดเทียนสมมาคารวะแล้วก็ขอให้อโหสิกรรมให้ลูกเต้าทุกคนทุกคนลูกเต้าก็จะเตรียมเนื้อเตรียมตัวเอาจุดธูปเอาธูปไปร่วมกันแล้วก็ไปว่างไว้ จุดเอาไปไว้ข้างนอกพุ่นเด้อควรสิเข้าตามันสิไหม้เสียนุ่งเอาบุญกันอืมเนาะ เอาผู้ใดลูกง่ายเอาไปโลดเด้อไปโลดแล้วก็กลับขึ้นมานั่งของเก่า อย่าให้ไอ้พงศกรเอาไปแล้วสิลมใส่ถูกละ นั่นนั่งลงไอ้กวนเจ้า เป็นหันมันแต่ดอกแนวจังเสีย อาวันนี้ขอชี้แนะให้ความสว่างกระจ่างใจกับเจ้าภาพเฮาจักน้อยการเอิ้นเชิญดวงจิตวิญญาณเจ้าภาพเฮาไปไปแจกกันผู้ละสามเส้นสามเส้นได้กันเหลือนั่นก็แจกพวกน้องพ่อน้องแม่เพิ่นไปนำให้ผูกนำกัน ผูกเฮ็ดหยังเพราะว่าผูกเป็นการกระตุ้นเตือนเอาไว้กันนะแล้วแต่เฮาผูกปั๊บจังเสียดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อหนูแม่คำพุทธกับบ่แม่นมาแต่เจ้าของเด้อาจสิมีบริวารนอกพวกผีปีศาจบ่มีพี่มีน้องบ่มีญาติบ่มีตระกูลสิมานำมาฮอดแล้วจะกินข้าวกินปลาอิ่มน้ำสำราญกินเอากินเอาอีพ่อกินแล้วก็ย่องตัวอีพ่อหนูอีแม่พุทธเอ่อคำพุทธเอ้ยอาหารเฮี้ยนเจ้าสมาแซ่บแต่เสด็จเขารอกินเมื่อเอิ้นเฮี้ยนตัวข่อยเขาเอาบุญพะนะไปกินน้ำตัวข่อยเด้อพะนะมาที่นี่ก็อีพ่อหนูกับแม่คำพุทธก็สิเสียเด้อบัดนี้ก็เลยสิไปน้ำเขาคันบ่ผูกบ่มัดไว้เราสิไปเสียเด้อเพราะฉะนั้นผูกเอาไว้ซะก่อนเนาะเหมือนเจ้าอนุโมทนาบุญจังคอยปล่อยให้เล่าไปสันตัวมันจังแมนเอา การผูกคอต่อแขนขอรบกวนเจ้าภาพอีกจักครั้งหนึ่งเด้อเพราะว่าเป็นการ ไว้อะไรนำแล้วก็ส่งทุนส่งห้อนไปให้เล่าหาลังเทียเล่าเดินทางมา ตั้งแต่อยู่ถนนหนทางก็มีตำรวจลัดทางเลยเนาะพอเนาะนี่สิมีเจ้ากรรมนายเวรลัดถนนหนทางมีจตุปัจจัยหน่อยหลายกับบ่ว่าเด้อทั้งลูกทั้งเต้าก็ได้เตรียมไว้จตุปัจจัยปอนลงสยามเป็นคาไทยคาถอนของอีพ่ออีแม่เฮากลับขึ้นมา เออแล้วก็อีกหนึ่งอาจจะเป็นลัดด้านใบอีพ่อหนูเอ้ยอีแม่คำพูดเจ้าสิไปหยังสิไปเอาบุญน้ำลูกมองนี่ตัวข่อยตั้งด้านตัวพนว่าเจ้าสิไปได้จังไดมีแนวจ้างบ่ประสันเราจกหาบ่เห็นเหตุจังไดสิได้มาบ่เพราะฉะนั้นกระจกเอาไว้เตรียมเอาไว้เด้อลูกผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ได้แล้วก็สิเบิ่งอยู่นี่ละพ่อหนูกับแม่คำพูดก็ได้คันบ่ได้หักพ่อหักแม่หลายแล้วก็สิเบิ่งตัวก็สิผูกผู้ละร้อยละร้อยอยู่ กันผูกผู้ละยี่สิบบาทอีแม่คำพูดก็สิว่าพ่อปานนั้นนะลูกค่อยแล้วก็สิว่า เอาเตรียม ไอ้คำพูดไอ้คำพูด อันไอ้ ไอ้พงศกรพงศกรจะไปหามาไว้เด้อห้ามผูกเจ้าฝ่ายได้เจ้าเด้อ เจ้าจะไปผูกแต่เจ้าข้อขวดไว้เรื่องงานนี่ก็ว่าเจ้าแล้วเด้อเฮ็ดบุญไหนพอให้แม่คักๆได้มั้ยเนี่ย ใส่นอกบัดนี้พะนะ บาดเน เกิดกับตายนายกับข้า ก่อกันมา ตะโลกจอมหนึ่ง โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองบ่ตายนั่นบ่พอเป็นอะไรกะบ่มี นี่ละน้อเพิ่นจังว่าสิเป็นนายหรือเป็นเจ้า หรือเป็นกงน้อ ผู้ต้อง ข้างเป็นชาวไรหรือชาวนา กรรมกรโบตำต่อยกะหามุมดอกเมียงมอน โอ้ยน้อพอเพิ่นมาตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเห็นพวกดังละครหนังนอพอหนูน้อง แม่คำพอเอ้ยแนวโมนั้นใส่หยังเขาแสดงดอกแต่งเองให้เป็นเรื่อง บาดคุณพ่อหนูแม่คำพดของเฮาตายจนเมื่อตายจนเสียง เหลียอยู่เพียง แต่จากเขาน้องแม่น้อง โอ้ยพอตายจากโลกและเต่าจากของเขาที่แต่งมา แม่คำพ่อเอ้ยตายไปแล้วโดดบ่เคยตั้งแต่ตอนแม่ไปข้า บ่มีมีสิกลับมา บ่มีมือสิเปิ้นตื่น โอ้ยพอบาดว่าไทยอันเอินเพิ่นไปหาเที่ยวข้างก็ยังคงนอกเต้ามา เนี่ย อีแม่เอ้ยคันว่าแม่ไปให้ ยังสิได้กลับมา ไปได้น้อกันนี้พอไปนั่งยังสิได้กลับบ้าน เกินมาพ่อละมันให้ แนว ว่าพ่อมาตายบ่มีมือสิเปิ้นเตือนน้อพ่อสมอนพ่อแดงแม่สมหมายเอ้ย พ่อของเฮาบ่มีแม่ว่าสิเปิ้นขึ้นมาได้ดอกดังหลัง พ่อหนูเอ้ยแม่คำปดเอ้ยลูกสาวลูกไส้พอ มา คิดถึงตั้งแต่ข้างนางพ่อกับแม่บ่ทันตายเด้อ โอ้ยพ่อเคยอาศัยไผ่เพียงเพิ่งกันก็ยันสวย ตั้งแต่ข้าวว่าทันมวยการงานเจ้ากะบ่ขานกองน้อแม่คำปวดเอ่ย ลูกของแม่ลูกของพ่อ มากินเห็นเด้อก็กินข้าวดอกความผ้าก็กินปลาดอกความถวยก็กินกล้วยดอกความเมียนะ พ่อหนูเอ้ยแม่คำปวดดาวไทยสง โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อลูกหลานเจ้า ลูกสายเจ้าลูกสาวเจ้า มาเก็บเสียนตั้งแต่กี่แต่ลูกแม่ยังเป็นเด็กแม่ยังไหวแม่ผาดกะผาดพี่ยุงหิน แม่เอ้ยแม่พ่อสมรพ่อแดงแม่สมหมายกินบ่เป็น สองเจ้าก็ยังตอน โลกบ่นอน บ่หลับตัวเจ้าก็ยัง กอม โอ้ยได้รู้ ถนอมเลี้ยงแม่สนิทแม่สุปิตา แม่อรุณพอวงศกรออกจนใหญ่ย้ำลูกเจ้านั้นใหญ่แล้วมาตายจ้อยจากโลกไป นี่ยังของอรรถที่พอของอรรถเมื่อผลถ่ายอยู่ทางหลัง ปล่อยตั้งแต่ คุณ พ่อสมร กับน้องน้องลูกเจ้านี่ละไว้ให้ให้หำละกำอูก หาความสุขบ่ มี เลย แต่เจ้าตายไปแล้ว ตกกลาง โลกกับปันเห็นนาง กลางเป็นมา เบิ่งแต่โลกอีแม่เอ้ยอีพ่อเอ้ย อาหนูเอ้ยแม่คำพดเอ้ยลูกของพ่อของแม่ ลูกผู้ใหญ่ยกมาจบข้างขวา ย่อมาจบข้างซ้ายใบแล้วบ่อยากบาง ในมือนี้พ่อสมรพ่อแดง แม่สมหมายตลอดแม่สนิทแม่โสภิตาแม่รุ่นพ่อวงศกรจิตนอดหลายจังในสร้างหมดเทียส่วนกุศลหา ให้แม่ มารองรับกส่วนบุญน้ำนวย ว่ามาเด้อ มาเด้อ อีพ่อ อีแม่ แม่นว่าวิญญาณเจ้า เน่าเดือนไหนเนาะ ก็แล้ว ยาเรียน อยู่หน้าโลกเหลือปากปากให้โตเจ้ารอกรับฟัง ว่ามาเด้อ พ่อหนู แม่พูดดาวไทยส่งเอ้ย เอิ้นแน่ เอิ้น ช่วยกันแน่เด้อ อีพ่อหนูเอ้ย อีแม่น ตำบดเอ้ย โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อกันมันดวงวิญญาณของเจ้าไม่ตัวนี้จะเปิดแห้งไหลมันหอน มันดังอยู่ดอกเปิดค่อยๆตัวนั้นเด้อ ว่ามา กันจะมาหอดแล้วเจ้าสิมาทางกำกันแดนในกระตามสร้าง ว่ามาเด้อมาบ่เห็นบ่ปลางนกของเสือกะบ่เตียง ว่ามาเด้อ อ่อนเอ้ยถือบ่ได้มือนี่เป็นมือแม่นมาใจ แนวใดๆลูกหลานเตรียมมาควบกันแต่งมารอทาจังว่ามา มาตอน มาหอดหาดหน้าร้อนเจ้าจะได้นั่งเจ้าเด้ออ่อนเอ้ย แม่คำพูดเอ้ยมอดอนหัวหน้ามาหอดบาปาแต่อย่าแวะเล่นดอกน้ำเตย อย่ามาเศร้าอยู่รังก่อยบนดินหาดหน้าร้อน อาเจ้าลงหนทางให้รับฟังเสียงนี้ มาดีแข็งแข็ง แม่นเจ้าสร้างลูกสาว สร้างลูกชายสร้างลูกเขยลูกสะใภ้ สร้างพี่น้องคนใด ให้เจ้า สาม โอ้ยนี่น้องจริงที่แล้วแล้วมาให้เจ้าลูกกระทอดให้อภัยบ้างอย่าใส่กำ ว่ามา เด้อมาเด้อ มาเด้อ แม่คำพูดเอ้ย มาเด้อ เอิ้นซอยกันแน่เด้อ โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อกันจะมาหอดน้ำให้เจ้าไตหัวมาเนี่ย กันจะมาหอดให้อย่าไปสนป่าหญ้าคากันจะมาทางอย่าไปสนโยป่าเขา ว่าหนูเอ้ยกันจะมาถึงแล้ว อยากกินเกี๊ยว ลูกชายใหญ่ลูกชายกลางลูกสาวใหญ่ลูกสาวกลางกะสิเล่นไปหา กันเจ้าอยากกินปลาลูกชายน้อยพ้องสะก่อนกะสิเล่นไปแต่ง อยากกินอ้อมอยากกินแกงนี่ได้เด้อโลกผู้ใหญ่ผู้น้อยพร้อมกันได้กะหายกูโตแนว ในตอนนี้ดวงวิญญาณคุณพ่อหนูแม่ ของเอาคุณแม่คำพูดเกิดสิมาดอกถึงแล้วเสียงแซวแซวญาติพี่น้องส้มเสินลูกหลานแตกบน บนสิมาแท้ดอกเอหลีคันนี้พลอยแม่มาถึงแล้วจังสีลูกหลานกระผูกแล้วผูกแขนหลวงพ่อเป็นโตแทนอีพ่อพุทธ อีพ่อ อีพ่อยังก็แล้วมันตกลงไปแล้ว พ่อหนู แม่คำพูดพ่อเป็นหมดหมอดเมียนกันตายเข็มดอกจากไป ในแม่นี่ อีพ่อเอ๋ยอีแม่เอ๋ยขันแม่นดวงวิญญาณสองเจ้าโตทุกกายพ้นจากทุกแน่เลยขันแม่นดวงวิญญาณของเจ้าถึงโศกกายโศกกิ่งยิ่งกระสมดังใจปองให้ได้ไปเมืองแม่นโอ้ย โซสวรรค์บนฟ้าเทวดามาล้อมกันเป็นแถวทันทีคุณจะมีมากล้นกันไปนาโยสำบายชาติที่มาภายหน้าพระสิอันโนมาปลดโทษพวกเจ้าบ่มี แต่ก็มาเป็นพ่อเป็นเมียเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเจ้าดังเขา เด้อ เจ้า หนึ่ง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 เอพ่อรู้แล้วล่ะนะเอ พ่อเอ้ย หมดเราไปผู้สิผูกแขนอีพ่อเอแม่เฮา กันหมดแล้วก็สิเศร้าเด้อกับพระท่านหมดก็สิทาเด้อ โอ้ ย เน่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 โอ้ โอ้ย นอ อ้าวบัดนี้ ไหวพ่อในคุณพ่อหนูแม่คำพุทธเรียบร้อยสิแถมไม่เจ้าภาพพี่และน้องของเจ้าโคตุคนเบิ่งก้นนาสาธุเด้อสาธุเด้อเจ้าภาพโคตุคนกันได้ นี่อยู่ผู้สิถือเลขผู้นี้ละโอ้ย แม่หยังได้เนี่ย แม่สนิทเอ้ยเจ้าจะแม่นสลาดก็คนทั้งหลายสลาดก็โมสำหรับลูกอีพ่อหนูแม่คำพุทธเนาะ อืม อันสนิทมาบ่เพศแต่ว่าสมอนอันนั่งซื่อๆอยู่ สมหมายเมื่อนั้นจะเป็นหนาจังได้ โอ้ยจังมาสาธุเด้อเจ้าภาพกันได้กูทุกคนก็ดีเป็นพิเศษแกแม่สนิทเด้อแม่เด้อ ท่านไปแล้วจะได้บอกเกินหาดจะได้ขาดกันบ้างซับผ้ากำลังให้เต็มดอกดังเก่าให้เจ้าต้มลูกเต้ากันไปนาโยสำบายแม่สนิทเอ้ยย้ำมาเจ้านอนความจะปันพ่อปีพายขันแม่เจ้านอนงาจะปันนะพ่อปีเป่าขึ้นมา เศร้ากระเป๋าเจ้าล้วนแต่เงินเอ แล้วพี่และน้องของเจ้าก็คือดังเดียวกันดอกแน่เด้อให้มีสันนะสันโสกับมังมีดีล้นมีรถมีหล่อเงินขายอ้อยขายมันขายเข่าขายปอขายปีนี่รวบรวมเงินแล้วได้ผู้ละสามหาบกะตาได้เงินเด้อผู้ละสี่หาบกะตาได้เงินเด้อสาธุ อยากได้หลายกว่านั้นมีบ่พอสมอน พอแดงอยากได้หลายเยอะแม่นบ่ อยากได้หลายกว่านั้นไหนพอขายนาง เอาจักเจ็ดแปดล้านจนกี่ขั้นนับบ่ไหว แล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่โยนี่ก็คือดังเดียวกันเด้อจ้าเนี่ย โอ้ยน้อแม่ย่ำจะทำกันค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายขายเพชรย่างไก่ย่างจะต่างเงินในลังโอมขายขนมข้าวต้มผัดมีแตงโมสิงคโปร์ขนมปังกระตัวกระเด็กก็เลยอ้อยสิไก่ต้องไก่ซอยหน้าเลือกาเจอไม่เงินให้ไหลเล่น เล่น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 ก็ต้องเจ้าผู้ละแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าสาม แน่เด้อ ทำไมมันออกละตี มันอัน บัตรรุ่นเนี่ยมันจะเปิดโซโบ สาธุเด้อพวกพี่น้องโยนี่ก็คือดังเดียวกันโพธิทาน บาทหนึ่งอะไรขึ้นโพละสาวโพละสาว เน่ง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 มันบ่ได้ทานเศร้าอะไรขึ้นหาพวกหมู่เจ้าโพละร้อยโพละร้อยสาธุ อันจังคุณแม่ แม่สนิทนี่ท่านใบร้อยหรือพี่น้องท่านใบร้อยกูทุกคนอยู่นี่ให้ไหลเข้าหาพวกเจ้าโพลาพันโพลาพัน หนึ่ง โอ้ยน้าแม่น้า พอสมอนพอแดงเอ้ย มือนี่หาพวกท่านใบพันว่าท่านมีจักคนอยู่คิดต่อลูกเจ้าภาพทุกทุกคนอยู่นี่พ่อสิได้บ่แบ่งพัน มาเด้อแม่สนิทเอ้ยบอกพี่น้องเขามา อันบ่นั่นการร่วมกันมากก็ได้ดอกว่าสันผู้ใดใจสปอร์ตที่หักที่พ่อหนูหลายกระจกมาโหลดแบ่งพันบัดเล่าให้ให้หน้าฟ้าทางเฮียนกะแมนของเล่าเอาไปกระบอกไปน้ำจากแนวมันมาผูกแขนพอผู้ละยี่สิบบาทที่พ่อหนูรับบ่ได้ ลูกในเปียง เอา เบิ่งตะกันอยู่หันละ อ้าวน้อแม่แม่นี่พวกพ่อเจ้าทำแล้วพระลาโซ่ดอกโนสวยแน่เด้อพี่น้องพอทำบุญอยู่นี่ฟังเทศอยู่นี่จะได้ไข่จะได้ป่วยจะเจ็บหัวปวดท้องเป็นมะลองจองแกงดอกแกงหน่อยยาโซบี ให้มีบุญเหลือหน้ามีพลาเหลือตัวให้ได้สร้าง ครอบครัวหลอกมั่งมีเราดีเด่นส่วนว่าข้อเรือเข็นกันเป็นไล่หายไป สนุกกินสนุกใส่สนุกไปสนุกมา สนุกในโลกากำลังบนพ้นโลกขอให้เจ้านั้นมีโชคราบรวยเงินตรามาถึงมรณาด้วยสวรรค์เป็นเขต มวนบ่แม่ มวนคือบัดคือไม่จักเศร้าแน่ สาธุเด้อขอให้มีรับผลโย พระราสร้างน้ำสู้กุศลโนรกคือว่าเป็นพยานในเด้อเทวดา พี่น้องบ้าน บ้าน สมสะอาดมาทำบุญมือนี่ ให้บุญมีล้นปากันไปนามเน่ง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  ห่วงจะเล่นแล้วกะว่า สา ธุ คือสิเหมือดแล้วล่ะเนาะนั่งอิงติ่งยังพอได้กระไดบ่ปากบ่ติง เหมือดแล้วก็เช้า โอ้ โอ้ เนี่ยเองโอ้ โอ้ โอ้ เอาละเนาะเนาะแม่มือนี่จังมาสมควรแล้วเสียลาอะไรไกลจากว่าอยากพากพี่น้องเวลานั่งหลอกจนมา แม่เอ๋ยแม่แม่จ๋า จ๋าเนี่ย แม่จ๋าแม่แม่ แม่จ๋า โอ้ยน้อแม่ใจไม่นั่นนา หลังมา ให้โทรหาอาจารย์สำรองแน่เด้อ บอกแต่ว่าโทรโทรเบอร์โทรโยใส่กับปฏิว่า เบอร์โทรกับบ่ให้ ที่โทรได้บันจังได้ ให้ให้แม่ เออขันบ่สั้นเพื่อต้องการความรวดเร็วกะหักได้ เอาจาก ท่านมหาก็ได้เด้อแม่เด้อ ขันบ่สั้นขันบ่พอใจก็อยากให้ได้ของอาตมาก็เดมือมาเด้อ แม่เอ๋ยแม่ขันบ่สั้นมีกระดาษกับปากกา หาลังเทียโทรหาเพิ่นบ่ติด ถ้าโทรมาหาผู้นี้เด้อว้ายติดเร็วปัญญังนั่นล่ะ แม่เอ๋ยแม่ เอาสมุดปากกามาโนดเขียนเอาไว้ จารย์สำรองสิบอกให้เขียนไปกันไว้ก่อนเด้อแม่เด้อขั้นมาสั้นโทรศัพท์ก็ได้ยกขึ้นมากดกดกดน้ำฉันสิบอกกดครบแล้วก็โทรออกแม่เด้อโทรออกแล้วก็เมมไม่ดอกแม่เด้อผู้ลังคนมาเมมใบใส่ผัดมาก็เมมไม่โทรศัพท์นั่นล่ะจ้าที่เมมไม่ว่าจังใดก็เมมไม่ว่านี่มันเบอร์พระอาจารย์สำรองมาสันเด้อแต่ขอร้องอย่างหนึ่งขอร้องอย่างมาเตขอร้องห้าม เมมไม่บาเบอร์ที่รัก มันสิยากโคอยู่เฮียน สิว่าเบอร์โทรบอกใดมาอยู่น้ำโทรศัพท์เมียกู กูจะโทรไปด่ามึงแต่แท้แล้วกันโทรมามันมาถือเบอร์หลวงพ่อมาเนี่ยบักใดเนี่ยเว้าอยู่นี่บัดนี้มา เออกะหลวงพ่อแล้วโยมไม่ต้องตัว เบอร์โทรหลวงพ่อเนี่ยมาอยู่น้ำเมียกูได้จังไดบ้างอ้าวเมียเจ้ามาฟังเทศน์กับว่าซั่นแล้วเนาะ นะจดเอา บ่ต้องมาตัวเด้อ บวชตะเหิงพนา เขาก็บวชตะเหิงก็บ่จักละจะมาเริ่มอะไรจะได้เป็นพระคู่พุ่นละก็ว่าจังซี่แล้ว อันยังถามมาอีกด้วยกับมึงบวชอีหลีเป็นพระอีหลีมือมึงสิบวชมึงก็บ่บอกกูแน่พะนะ โอ้ยหลวงพ่อก็สวนตะวันเนี่ย ก็เลยมันมึงเป็นพ่อกูสิกูจังสิบอกมึง โอ้ยน้อแม่เจ้าเด้อเบอร์โทรจานสำรอง เริ่มแล้ว โทรเด้อแม่โทรไปถึงยามเศร้าดอกยามแรงยามคำ จานจำลองกะสินั่งรับตอนคอยท่ารอรับสาย ฮัลโหล ไผโทรมาน้อง อากันว่าจดบ่ท่านคือโทรได้อยู่กันเฮ้ยแม่นของแม่ครัว จดบ่ท่านสิว่างั้นน่ะ เอาไม่ก็สั่นบอกให้เตรียมตัวไว้ตัวเอากด โอ้โทษอีหลีมันสั่น เอาใส่ถุงไปสั้นเหมือนตดเหมือนโตโทรศัพท์ก็ไร เอ้ยก็จะใส่เป็นสาวไม่ละเนาะ ฮัลโหลผู้เฒ่าเด้อบาสิกะตัดตัวนอกก่อนไหมเนาะ อ้าวมาที่จังมาสมควรแล้วจะลาอะไรไปก่อนลาก็ได้ไป จำลองคอย เน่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 ที่ห่างไกลแล้วละนาง สาดทาย ว่าสมควรการเทศนาอำจาก จำต้องภาคห่างเหเสน่หา บุญของหลานการสำรองนี่มันน้อย จำต้องภาคจากโยมป้าโยมอา โอ้ โยมจ้า ลาก่อน บ่อยากเมียบ้านอยากอยู่น้ำ อย่าร้อนใจ ว่าอะไรในครั้งนี้สมได้แล้วต่อพ่อสมได้แล้วต่อแม่ เอิ้นสั่งญาติพี่น้องเอิ้นสั่งสมนกพี่น้องสำรองคอย เน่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 ห่างไกล แล้วล่ะนางสาดทาง น้อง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 